รอบ Spelling Audition เราจะสุ่มผู้เล่นออกมาเล่นทีละคน น้องต้องฟังและสะกดคำศัพท์หนึ่งคำ ถ้าตอบถูกเข้ารอบ แต่ถ้าตอบผิดเราจะสุ่มผู้เล่นที่เหลือเพื่อเล่นคำนั้นแทน และถ้าตอบถูกก็เข้ารอบไปเลย ในรอบนี้ต้องการผู้เข้ารอบ ห้า คนเท่านั้น
และคนที่จะออกมาคนแรกก็คือหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดชื่ออะไรคะ
จ๋าจ้าค่ะ
จ๋าจ้าชื่อเก๋มากเลยนะจ๋าจ้าอยู่ชั้นอะไรล่ะคะ
ป หก ค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นนะ So so let's play spelling.
Your word is birthday.
B I R T H D A Y
Your answer is correct.
Yes!
Excellent.
Woohoo! เก่งมากโหสาจ้า birthday แปลว่าอะไรคะ
วันเกิดค่ะ
อืมวันเกิดว่าวันคล้ายวันเกิดนะคะ ฉะนั้นจ้าจ้าเป็นคนแรกที่ Bike Stop เลยค่ะ ว้าว คนต่อไปจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยค่ะ และคนต่อไปที่จะออกมาก็คือหมายเลขสามค่ะ หมายเลขสามชื่ออะไรคะ
ฟ้าใสค่ะ
ฟ้าใสอยู่ชั้นอะไรล่ะคะ
ป สี่ค่ะ
พร้อมนะคะ ฟ้าใส
ค่ะ
สู้ๆนะ
Your word is customer.
C U T L E M E R
Incorrect. I'm sorry.
แหมคำนี้คงยากสำหรับน้องฟ้าใสนะครับ มาดูกันว่าจะมีใครตอบถูกไหม
และคนที่จะได้ยืนขึ้นและสะกดคำก็คือหมายเลขหกค่ะ หมายเลขหกชื่ออะไรคะ
โบนัสครับ
โบนัสคะ เราไปฟังจาก professor อีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ ว่าคำนี้คืออะไร
ครับ
Your word is customer.
C U S T O M E R
Correct. Excellent.
Yes ลงมาเลยค่ะโบนัสมาเลย Customer แปลว่าอะไรคะ
Customer แปลว่า ลูกค้า
อ่าใช่แล้วแปลว่าลูกค้านะคะ หรือว่าแปลว่าผู้บริโภคก็ได้ โบนัสเข้ารอบไปที่ Bike Stop เลยค่ะ ขอบคุณฟ้าใสมากค่ะ เอาละค่ะ คนต่อไปจะเป็นใคร เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยค่ะ คนต่อไปที่จะออกมาก็คือหมายเลข หมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งชื่ออะไรคะ
ซูน่าค่ะ
ซูน่าอยู่ชั้นอะไรแล้วเอ่ย
ป สี่ ค่ะ
วันนี้น่าจะได้ไปที่ Bike Stop ไหม น่าจะได้นะ Professor
Your word is beard.
B E A R D
Your answer is correct. <laughs> Awesome.
Beard คืออะไรคะ
เคราค่ะ
ใช่แล้วเคราหรือหนวดนะคะ ดีใจไหมเนี่ย
ดีใจค่ะ
สมควรที่จะดีใจแล้วนะคะ เพราะว่าน้องซูน่าได้เข้ารอบไปที่ Bike Stop ค่ะ เย้ เก่งมาก ๆ เลยนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าอีกสองที่นั้นจะเป็นของใคร และคนต่อไปที่จะออกมาก็คือหมายเลขเก้าค่ะ หมายเลขเก้าชื่ออะไรคะ
ทัชชาค่ะ
ทัชชาอยู่ชั้นอะไรล่ะคะ
ป ห้า ค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
สู้ๆนะ
Your word is empire.
E M P I R E.
Your answer is correct. Well done.
สะกดถูกค่ะ ฉะนั้นเข้ารอบไปที่ Bike Stop เลยค่ะ เย้ ไปลุ้นกันต่อเลยค่ะว่าใครจะออกมาเป็นคนต่อไป และคนที่จะออกมาต่อไปก็คือหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขสี่ชื่ออะไรคะ
เฟนครับ
น้องเฟนอายุเท่าไหร่ละคะ
สิบปีครับ
อยู่ชั้นอะไรเอ่ย
ป ห้า ครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
Your word is zinc.
S I N K.
Your answer is incorrect. I'm sorry.
เอาละค่ะในเมื่อผิดนะคะทางนี้ผิดเราจะให้สิทธิ์นั้นเป็นของเพื่อนๆทันทีค่ะ โอเค คนที่จะตอบคำนี้ก็คือหมายเลขสิบสองค่ะ หมายเลขสิบสองชื่ออะไรคะ
ชื่อฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์มคะ เดี๋ยวคำนี้พี่โบขอบอกเลยว่าต้องฟังดีๆนะ เราไปฟังจาก professor กันเลยค่ะว่าคำนี้คืออะไร
Your word is zinc.
S I N C.
Incorrect. I'm sorry.
อื ม ไม่เป็นไรนะคะ มีใครอยากลองสะกดดูไหมคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ
Z I N C.
อ่า ถูกต้อง Z I N C นะคะ zinc
คำนี้ไม่มีใครตอบถูกเลยนะครับ ตามกติกาเราก็ต้องไปเล่นคำใหม่กันละครับ
และคนที่จะออกมาต่อไปก็คือหมายเลขแปดค่ะ หมายเลขแปดชื่ออะไรคะ
แซนดี้ค่ะ
แซนดี้อายุเท่าไหร่คะ
สิบปีค่ะ
นี่เหลือที่สุดท้ายละ คิดว่าเราจะได้ไปนั่งตรงนั้นไหม
ได้ค่ะ
ได้นะ ขอให้โชคดีนะคะ
Your word is grace.
G R A C E.
Your answer is Correct! Well done!
Yes! Woo! All right!
และในที่สุดก็ได้น้องครบ ห้า คนเรียบร้อยครับ วันนี้พวกเขาเจอศึกหนักตั้งแต่รอบแรกเลยครับ แบบนี้ก็ต้องเอาใจช่วยน้องๆกันเยอะหน่อยนะครับ
และทางรายการ Good Morning และไทย พี บี เอส ก็ขอมอบของที่ระลึกให้กับน้อง ๆ ทุกคนค่ะ นั่นก็คือเสื้อที่น้อง ๆ ใส่อยู่นะคะ และหนังสือ เจ็ดพัน คำศัพท์ต้องรู้คนละหนึ่งเล่มค่ะ และพิเศษสำหรับน้อง ๆ ที่เข้ารอบนะคะ รับไปเลยค่ะ ชุดหนังสือคำสับสนต้องรู้ และหนังสือเสริมทักษะด้านภาษาอังกฤษและ ซี ดี รอมคนละหนึ่งชุดค่ะ และช่วงหน้านี้นะคะ น้อง ๆ จากโรงเรียนอุดมศึกษาจะสามารถสะสมเงินรางวัลเพิ่มได้มากขนาดไหน อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะคะ Let's go to Spelling Charity.
Spelling Charity.
ในรอบ Spelling Charity น้องๆจะได้เล่นทีละคน โดยเลือกหนึ่งหมวดคำศัพท์ จากนั้นน้องจะได้สิทธิ์เลือกเพื่อนหนึ่งคน ลงมารอเป็นผู้ช่วย เมื่อเริ่มเกม น้องจะต้องสะกดคำศัพท์ สิบ คำ โดยแต่ละคำมีมูลค่า ห้าร้อย บาท ถ้าสะกดไม่ได้ให้พาสเพื่อข้ามคำนั้นไป และน้องๆสามารถสวิชได้หนึ่งครั้ง เพื่อสลับให้เพื่อนเล่นแทน ภายใน สี่สิบห้า วินาที รอบนี้เงินรางวัลสูงสุด สองหมื่นห้าพัน บาท น้องๆจากโรงเรียนอุดมศึกษาผ่านการวัดค่าพลังมาแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นที่น่าพอใจ แต่ในรอบนี้คำศัพท์จะยากกว่ารอบที่แล้วครับ พวกเขาเลยต้องช่วยกันติวหนักขึ้น เพื่อหวังจะพิชิตแจ็คพอตของเราให้ได้ครับ มาดูกันครับว่าความสามัคคีจะช่วยพวกเขาได้หรือไม่
ค่ะจ้า มีหมายเลขหนึ่งถึงห้าให้เลือกนะคะ หมายเลขอะไรดีคะเพื่อนๆ โอ้โห
สามค่ะ
หมายเลขสามนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าหมายเลขสามนั้นคือหมวดอะไร Hospital คืออะไรคะ Hospital
โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาล หมวดนี้ยากไหม
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อยยาก ใครอยากออกมาเป็น helper คะ โอ้โห
ฟิล์มค่ะ
ใครนะคะ
ฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์มเชิญเลยค่ะ
หมวดนี้ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ตามที่เขาบอกแหละครับ ดูจากค่าพลังของทั้งคู่แล้ว เผลอๆจะทำ perfect ten เอานะครับ
Let's play spelling.
We will start now. Drug.
D R U G
Nurse.
N U R S E
Blood.
B L O O D
Infant.
E N F A N T.
Infant.
I N F A N T.
Cancer.
C A N C E R.
Wound.
W O N D.
Wound.
W O U N D.
Doctor.
D O C T O R.
Patient.
P A T I E N T.
Disease.
D E S E A S.
Disease.
D E S E A S E.
Disease.
ก่อนนะ
Pass.
Red Cross.
R E D C R O S S.
Disease.
D I S E A S E.
Yes, you did it!
เก่งมาก
เปิดมาก็ Perfect สิบไปแล้วครับ แต่ยังเหลืออีก สี่ หมวดครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้
วันนี้ค่ะจ๋าจ้าและน้องฟิล์มทำไปได้ทั้งหมด Perfect สิบ ค่ะ เชิญสองสาวไว้พักผ่อนก่อนเลยนะคะ โบนัส อ่ะ เรามีหมายเลขให้เลือกนะคะ หนึ่ง สอง สี่ และ ห้า ค่ะ หมายเลขอะไรดีคะเพื่อนๆ เอาล่ะ
หนึ่งก็ได้
หมายเลขหนึ่งนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าหมายเลขหนึ่งนั้นคือหมวดอะไร C H word หมวดนี้เป็นไง รู้สึกยังไงกับหมวดนี้
รู้สึกก็ดีนะ
ก็ดีนะ ใครอยากออกมาเป็น helper เอาล่ะ ใครดีคะโบนัส
เฟน
เราน้องแฟนค่ะ
หมวดนี้แต่ละคำก็จะขึ้นต้นด้วย C H หมดเลยนะครับ ซึ่งในภาษาอังกฤษก็มีเยอะจริงๆครับ ต้องมาดูกันครับว่าน้องๆจะเจอคำอะไรบ้าง
Let's play spelling.
We will start now. Chef.
C H E F.
Chip.
C H I P.
Chart.
C H A R T.
China.
C H I N A.
Chess.
C H E S S.
Cheese.
C H E E S E.
Cherry.
C H E R R Y.
Church.
C H I C H U R C H.
Champion.
C H A M P I O N.
Children.
Switch.
Children.
C H I L D R E N.
Yes! Perfect ten!
Yes! Perfect ten! เอาทำไมคำสุดท้ายอยู่ switch ล่ะ
ให้เพื่อนเล่นบ้าง
อ๋อ ให้เพื่อนเล่นบ้าง โอ้โห ใจดีแล้วก็เป็นทีมเวิร์กที่น่ารักมาก ๆ เลย เพราะว่าทำไปได้ สิบ คำรวมกับของเพื่อนๆเป็น ยี่สิบ คำค่ะ เชิญเราไปพักผ่อนเลยนะคะ ซูน่า มีหมายเลข สอง สี่ และ ห้า เหลืออยู่นะคะ หมายเลขอะไรดีคะเพื่อนๆสอง สอง สอง สอง
สองค่ะ
หมายเลขสองนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าหมายเลขสองนั้นคือหมวดอะไร Things in a pair คืออะไร
สิ่งของสองเป็นคู่ค่ะ
อ่าใช่แล้วของที่เป็นคู่กันนะคะ ใครอยากเป็น helper คะโอ้มีมั่นใจบ้างไม่มั่นใจบ้างนะคะ
จัสมิน
Jasmine เย้
ของที่เป็นคู่ก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ มีตั้งแต่ที่อยู่บนตัวเราไปจนถึงของใช้ทั่วไปเลยแหละครับ แม้แต่น้องที่มาเล่นก็ยังเป็นคู่ครับแหม
Let's play spelling.
We will start now. Toes.
T O E S.
Socks.
S O C K S.
Twins.
T W I N S.
Shoes.
S H O E S.
Wings.
W I N G S.
Lungs.
L U N G S.
Kidneys.
Pass.
Slippers.
S L I P P E R S.
Trousers.
T R O U S E R S.
Chopsticks.
S C H O P S T I C K S.
Kidneys.
K I D N E Y S.
Yes! Perfect ten!
โอ้ย perfect มาก เย้ ดีใจด้วย เก่งมาก โอเค วันนี้ค่ะ สูน่ากับจัสมินทำไปทั้งหมด สิบ คำรวมกับของเพื่อนๆเป็น สามสิบ คำค่ะ ว้าวเชิญไปพักผ่อนเลยนะคะ ใครต่อเอ่ยอ่าทัชชา เอาล่ะ เหลืออยู่แค่ สอง หมวดเท่านั้นค่ะ หมายเลข สี่ กับหมายเลข ห้า หมายเลขอะไรดีคะเพื่อนๆ สี่ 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 สี่
หมายเลขสี่ค่ะ
หมายเลข สี่ นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าหมายเลข สี่ นั้นคือหมวดอะไร On a cruise. Cruise คือเรือสำราญเคยเห็นไหมเวลาเขาขึ้นไปอยู่โอ้ยบนเรือคุณมีแบบอาหาร มีอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ ใครอยากออกมาเป็น helper ตึงตึงตึงใครดีคะ
มีมี่ค่ะ
มีมี่ มาเลย
การล่องเรือสำราญนี่เป็นความฝันของพี่เลยนะครับ เพราะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แถมมีคำศัพท์ให้เรียนรู้อีกเพียบ อย่ารอช้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Let's play spelling.
We will start now. C.
S E A
Pool.
P O O L
Crew.
C R E W
Bikini.
B I K I N I
Radar.
R A D A R
Party.
P A R T Y
Waiter.
W A I T E R
Anchor.
A N C H O R
Captain.
C A P T A I N
Lifeboat.
L I F E B O A T.
Yes!
หมดแล้วครบหมดแล้ว perfect ten เก่งมาก ๆ เลยค่ะ ทัชชาและมิมี่นะคะทำไปได้ทั้งหมด สิบ คำ รวมกับของเพื่อนๆเป็น สี่สิบ คำค่ะ เชิญสองคนไปพักผ่อนเลยนะคะ คนสุดท้ายแซนดี้วันนี้มีสิทธิ์แจ็คพอตแตก คิดว่าแตกไหม
แต่ค่ะ
แตกนะ โอ้พี่ชอบความมั่นใจนี้มากเลิศเราไปดูกันเลยค่ะว่าหมวดที่ทุกคนหวาดกลัวหมวดสุดท้ายนี้จะเป็นหมวดอะไร Mythology or Greek mythology ใครอยากออกมาเป็น helper คะ เป็นหมวดที่ทุกคนหวาดกลัวนะคะ
โอลาฟค่ะ
โอลาฟ
ดูท่าทางไม่มีใครอยากออกมาเล่นหมวดนี้เลยนะครับ เพราะยากที่สุดครับ แต่ถ้าพวกเขาทำได้ก็เท่ากับแจ็คพอตจะแตกอีกครั้งหนึ่งลุ้นจริงๆเลยครับ
Let's play spelling.
We will start now. Zeus,
Z E U S
Hera,
H E R A
Ares,
A R E S
Eros,
E R O S
Hades,
H H A D E S
Apollo,
A P O L L O
Athena,
A T H E N A
Artemis,
A R T E M I S
Hermes,
H E R M E S
Poseidon,
P O I S E I D O N
Poseidon.
P O S E I D O N.
Yes! Jackpot! You did it! You did it! Woohoo! You did it! ทำได้แล้ว โอ้ยแต่ละคำนี้ทั้งยาวแล้วก็ทั้งยากด้วย แต่เราสามารถ ครบหมดเลยเป็น perfect ten ทำให้วันนี้นะคะแจ็คพอตแตกค่ะ
ต้องชื่นชมความสามัคคีและความพยายามของทั้ง สิบสอง คนนะครับ ที่ร่วมมือกันจนทำสำเร็จ ผู้ใหญ่ที่ทะเลาะกันก็ดูน้องๆเขาไว้นะครับ
และวันนี้นะคะน้องๆจากโรงเรียนอุดมศึกษาทำไปได้ทั้งหมดแจ็คพอตแตก ห้าสิบ คำทำให้เงินสะสมของวันนี้อยู่สูงสุดเลยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ โอ้โห ซึ่งเราจะรวบรวมเงินเหล่านี้นะคะ ไปรวมกับเมื่อ สาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทำให้เงินสะสมณตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ แล้วเราจะร่วมกันสะสมเงินนี้เป็นมอบให้กับมูลนิธิเพื่อการฟื้นฟูพัฒนาเด็กและครอบครัวนะคะ น้องๆทางบ้านหรือว่าน้องๆจากโรงเรียนไหนที่อยากจะมาเล่นเกมสนุกๆแบบนี้รวมถึงทางร่วมกันทำบุญด้วยนะคะ สามารถส่งใบสมัครมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้พี่บัวก็ต้องขอเชิญทุกคนมาตรงกลางด้วยนะคะ What do you think about today, Professor?
I'm speechless. It was a perfect game, and the contestants had such a great positive attitude.
<laughs> Mm-hmm. Right. อืมและก่อนจากกันวันนี้นะคะ พี่โบก็มีข้อคิดดีๆ มาฝากน้องๆ อีกเช่นเคยค่ะ หากคุณอยากให้ความฝันของคุณเป็นจริง สิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกคือ ตื่นจากการเพ้อฝัน
If you want to make your dream come true, the first thing you have to do is wake up.
และอย่าลืมนะคะว่าภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิด Because English is all around.
Because English is all around.
Good morning.
Good morning.
Bye bye.
Bye-bye.
รู้สึกว่าดีมากเลย แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็ก ได้กล้าแสดงออก นอกจากกล้าแสดงออกแล้ว เด็กก็ยังใช้ความสามารถในด้านภาษาอังกฤษ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในอนาคต แล้วก็ปัจจุบันของเด็ก ในตอนนี้ภาษาอังกฤษก็สำคัญมากนะคะ